นี้เพื่อเด็กๆทำขนาดนี้มาโดยตลอดเราก็เชื่อว่า
ครับ
คงทำต่อเนื่องต่อไปเนี่ยเพราะอะไรถามครูพายุค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับ สวัสดีครับผม
ับ สวัสดีครับ
ครูขาครูนี่คือสอนว่ายน้ำมาตลอด สิบเจ็ด ปี
ใช่ครับทำอาชีพเดียวเลยครับผม
เนาะ ทำอยู่อาชีพเดียวเลย
ครับ
งั้นต้องถามจุดเริ่มต้นแล้วว่า ที่บอกว่าจุดเริ่มต้นที่จะมาสอนทั้งเด็กออทิสติก เด็กพิการทางสายตา หรือว่าพี่พิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นจากน้องโฟมคืออะไรคะโฟน
ใช่ครับน้องโฟนเป็นเด็กเอ่อบกพร่องทางเอ่อเด็กออทิสติกนะครับ
ค่ะ
ที่ผมมีโอกาสได้สอนครั้งแรกครับผมอ่าแล้วก็
ค่ะ คือไม่เคยสอนเลยมาก่อน
อ่าตอน ไม่เคยสอนไม่รู้จักออทิสติกคืออะไรครับ
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆสารภาพตามตรงครับว่าวินาทีแรกที่สอนน้องโฟนนะครับเอาสตังค์ไปคืนคุณแม่ครับ
ฮะ
สอนไม่ได้
พอเริ่มสอนปุ๊บเอาสตางค์ไปคืนเลย
เอ่อไม่รู้ว่าจะต้องสอนยังไงพอหมดคลาส
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เอ่อเขามีปัญหาเรื่องเอ่อตอนแรกมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร perception การรับรู้
อ๋อ เขาจะไม่คุยกับคนแปลกหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า ไม่เข้าใจความหมายเลยครับผมตัวอย่างเช่นสั่งให้เป่าน้ำก็วิ่งรอบสระ
อืม อ้าว
นะครับอ่าอะไร
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับเราก็เลยเอ๊ะเราจะสอนยังไงอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยตอนแรกคุยกับคุณแม่ว่าอยากจะเอาสตังค์ไปคืนเพราะไม่น่าจะสอนได้ครับแต่ต้องขอบคุณคุณแม่คุณแม่บอกว่าครูพายุอ่าสอนต่อเถอะอ่าไม่ซีเรียสเรื่องวิชาการเอาสนุกนำก่อน
อ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
อ๋อ น่ารักจัง
เพราะโดยปกติถ้าเวลาถ้าเราจะสอนว่ายน้ำเอาพูดง่ายๆเราสอนหวังผลว่าเอาท่าสวย
ครับ
ถูกไหมฮะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กับกับน้องกลุ่มนี้คือไม่ใช่
ครับครับ ครับ ครับ ครับน้องโฟนก็คุณแม่บอกว่าสบายๆเน้นออกกำลังกายเป็นหลักครับก็เลยก็เลยสอนไปปกติเลยครับผมแล้วก็ขอสอนแบบไม่มีความกดดันนะครับ
อ๋อ และที่สำคัญคือจริงๆแล้วไม่มีหลักสูตรในการสอนว่ายน้ำของเด็กๆกลุ่มนี้หรือยังไงคะ
อ่า สมัยนั้นไทยยังไม่มีหลักสูตรจริงๆไม่มีไม่ได้มีความชัดเจนทุกอย่างเป็นเด็กพิเศษเป็นความเป็น individual ครับก็คือเป็นส่วนบุคคลเยอะมากเลยนะครับผม
อ๋อ ค่ะอ่าก็เลยก็เลยทำให้ครูมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อสอนน้องด้วยการคิดหลักสูตรด้วยตัวเอง
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับอ่า เสร็จแล้วนะครับผมก็อ่าต้องขอบคุณตัวตัวเองและขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเอ่อว่าจะต้องเป็นหรือในสิบชั่วโมงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็เลยสอนไปเรื่อยๆครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เซอร์ไพรส์ตามมาครับน้องโฟนก็อยู่ๆวันหนึ่งนะครับก็พูดถึงเรื่องทางหลวงประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พูดถึงเรื่องอ่าปฏิทินหนึ่งร้อยปีครับเราเพิ่งรู้ว่าเขามีเซอร์ไพรส์อันหนึ่งในชีวิตคือเอ่อเขาสามารถมีมีความพิเศษทางด้านอื่นๆครับผม
อืม
อืม
ทำให้ผมเริ่มตัดสินใจว่าจริงๆออทิสติกเนี่ยคืออะไรและสามารถเรียนรู้ได้หรือเปล่าครับสุดท้ายก็เลยเป็นการศึกษาเรื่องว่ายน้ำเด็กพิเศษครับเพราะว่าเด็กๆกลุ่มนี้พัฒนาได้ครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ สำหรับออทิสติกครูได้ได้จุดไหนมาว่าในการที่จะสอนเขาให้จนจน
อืม
น้องโฟนเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเป็นแบบ เออเป็นลูกศิษย์คนแรกที่แบบว่าอ่ะเห็นแล้วว่าสามารถที่จะสอนได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ ครับผมจริงๆมันมีพัฒนาการตามลำดับขั้นครับสุดท้ายเขาเอาตัวรอดได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เอาตัวรอดในท่าลูกหมาตกน้ำได้นอนหงายเตะขาเอาตัวรอดได้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเด็กกลุ่มนี้พัฒนาได้และมี
อ๋อ ค่ะ
พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆพวกกล้ามเนื้อด้วยครับซึ่งนักกิจกรรมบำบัดหรือแพทย์เองก็พิสูจแล้วว่าดีขึ้นกับว่ายน้ำ
อ๋อ
อย่างนี้แสดงว่าก่อนช่วงระหว่างที่ครูจะสอนน้องโฟนเนี่ยครูก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ได้ครับ ใช่ครับ
ศึกษาเอง
จากถูกไหมจากนักกิจกรรมบำบัดที่ที่ที่สอนเด็กออทิสติกด้วยถูก
ใช่ไหมครับ? อืม
ใช่ครับจริงๆผมมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียครับเกี่ยวกับเรื่อง
ไหมฮะ อ๋อ
ว่ายน้ำเด็กพิเศษเนี่ยแหละครับผมครับจนเราเริ่มรู้สึกว่าองค์ความรู้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ครับผมแล้วเลยก็ไปเรียนปุ๊บแล้วก็กลับมาทำเรื่องโครงการว่ายน้ำต่างๆและครั้งแรกเราทำเรื่องว่ายน้ำเด็กพิเศษก่อนครับผม
อ๋อ ค่ะสำหรับน้องโฟนอย่างเงี้ยอย่างเด็กออทิสติกเนี่ยเออสิ่งจำเป็นที่สุดที่คุณครูจะต้องเอ่อทำในการสอนน้องในเรื่องของว่ายน้ำคืออะไรฮะ
ครับ อือฮึ อือฮึ จริงๆอันแรกเลยคือต้องใจรักก่อนนะครับแล้วก็ใจเย็นจริงๆพวกเขาเรียนรู้ได้เหมือนเด็กปกตินี่แหละครับแต่
ค่ะ
ครับ
มีบางอย่างที่ต้องย่อยงานตัวอย่างเช่นเป่าน้ำก็ต้องมีเรื่องฝึกเป่าริมฝีปากก่อนฝึกบนผิวน้ำก่อนลาดศีรษะก่อนอยู่ๆไปเป่าน้ำแบบเด็กปกติไม่ได้วิธีการนำไปสู่เนี่ยก็อาจจะแตกต่างแบบนี้เป็นต้นครับ
อ๋อย่อย ค่ะ อ่าอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือย่อยอย่างที่ครูบอกว่าเหมือนกับเราสับอะ
อือฮึ
สับเราต้องย่อย
ย่อยงาน
ย่อยย่อยงานออกมาอืม
ใช่ครับผมอย่างปกติเราหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่เขาอาจต้องเป็น ศูนย์จุดห้าบวกหนึ่งจุดห้าแต่ผลลัพธ์ก็เท่ากับสองเหมือนกันแบบ
อ๋อ
ค่ะ
ทำได้ในที่สุด
นี้ครับ
เออ
ใช่ครับผม
แล้วสิ่งที่คุณครูเห็นความพิเศษนอกทั้งน้องโฟนด้วยที่เห็นอัจฉริยะในเรื่องอย่างเช่นปฏิทินร้อยปีใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อืม
มีความพิเศษหรือความอัจฉริยะอะไรที่เจอในการไปสอนเด็กพิเศษในการว่ายน้ำอีก
ครับจริงๆเด็กพิเศษมีความสามารถหลายด้านนะครับผม
ค่ะ
กลุ่มของน้องโฟนเขาเรียกว่าออทิสติกกลุ่มซาวองครับผมเป็นกลุ่มที่จำปฏิทินร้อยปีได้นะครับจำทางหลวงประเทศไทยได้เป็นสิ่งที่เขารักนะครับนะฮะ
โอ
ค่ะ
พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าน่าจะดีกับเด็กพิเศษกลุ่มอื่นๆด้วยแบบนี้เป็นต้น
้ ค่ะ
อืมอืม
อืมซึ่งอย่างที่บอกว่าพอคุณครูสอนน้องโฟนปุ๊บอ้าวมีการขยายผลด้วย
ครับผมครับ อือฮึ
ไปสอนเด็กพิเศษด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อหูหนวกแล้วก็ตาบอด
ครับ ครับ
ยังไงบ้างครู
ครับจริงๆแล้วมีคำถามเข้ามาในสมองผมครับว่าใครที่เสี่ยงที่สุดต่อการจมน้ำ
อืม อ๋
อืม
นะครับคนปกติว่ายน้ำไม่เป็นพูดได้อย่างน้อยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือได้
อ ค่ะ
เออ
แต่เด็กหูหนวกพูดไม่ได้ตะโกนไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็นมีทางออกเดียวเลยครับคือเสียชีวิตเท่านั้นครับผม
อืม
อืม
โอ้
โอ้โฮ
เรารู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่แฟร์ครับทุกคนควรมีสิทธิ์เข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่ชื่อว่าการศึกษาเท่าเทียมกัน
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอาตัวเองไปเรียนภาษามือครับผมครับตอนนั้นก็คนหูหนวกสองคนนะครับเป็นสามีภรรยาขายของถนนคนเดินเป็นคนหูหนวกครับเป็นครูผมคนแรกก็ไปเรียนอยู่หกเดือนจนได้
ฮะ
ฮะ
ภาษามือครับผม
ไปเรียนกับ
ก็คือตอนนี้คุณครู คุณครูคือใช้ภาษามือได้เลย
ครับใช้ผมใช้ภาษามือกับได้เพราะว่าครูผมเป็นคนขายของที่ถนนคนเดินครับไปแลกกันครับผมผมช่วยขายของ
คือ อ๋อ คือผมกำลังจะคือเขา
แล้วเราอะไม่ได้ไปเรียนในโรงเรียนด้วยถูก
ครับ ครับไม่ได้
เขา
ไหมคะ?
เรียนครับ
ไม่ใช่ครูจริงๆ
เฮ้ย
ไม่ได้ครูจริงๆครับผม
เขาคือคนขายของ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย
ที่เราไปขอ
ใช่ใช่ครับผมจนได้ภาษามือก็เลยตัดสินใจทำโครงการสอนว่ายน้ำให้เด็กหูหนวกตอนนั้นปีห้าสองครับผมใช่
อ๋อ
โอ้โห
ครับ
โอ้ หัวใจคุณครูสุดยอด
จริงแล้วก็พอพอสอนก็คือเด็กเขาจะตั้งใจ
ครับ
ดูเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับจริงๆเด็กหูหนวกมีความสามารถเท่ากับเด็กปกตินะฮะร่างกายปกติครับแต่ว่าต้องใช้ภาษามือเพราะว่า
ค่ะ อืม
อืมอืมอืม
เขาไม่ได้สื่อสารโดยภาษาปกติครับ
เอาอย่าง
ค่ะ
ใช้ภาษามือ
สมมุติ อเป่าเป่าน้ำ อย่างงี้ ต้องทำท่าไงคะ?
นี่ครับผมอันนี้คือน้ำครับผม
น้ำ
อันนี้คือหัวคนตัวคนขาคนขึ้นลงนี่กระเป๋าน้ำ
อ๋
อ๋ออันนี้คือเป่านะเอ๊ะ
อ่า
อ
ใช่ครับผม
ถ้าผิดมือนี่คือผิดด้วยใช่ไหม
เออ
อ่าใช่ครับผมมันมีมันมีลักษณะมือด้วยครับผม
คะ อ๋อ
มันแอบ แอบยากนะ เกิดเรา เราสื่อสารภาษามือผิดอะ
เมื่อกี้ทำผิดข้าง
มันต้อง multitasking เนี่ยครับอันนี้ก็ท่ากบแบบ
เดี๋ยวน้องผิดเออ
อ๋อ
นี้ครับผม
อ๋อถ้ากบ
อ๋อท่ากบ
กบ
และอันนี้ให้เดาครับอันนี้ท่าอะไรครับผม
ไอ้นี่อับอับอะไร
กรรเชียง กรรเชียงเหรอ?
กรรเชียง
ไม่ครับอันนี้สองสองขาพร้อมกัน
ไม่ใช่
ผีเสื้อเหรอ?
อ๋อตีสองขา
ผีเสื้อใช่
อ๋อ อ๋อ
ผีเสื้อ
อ่าถ้าถ้าหงายแล้วครับหงายแล้วครับผม
ผีเสื้อ
อากันเชียง
กันเชียง
อ่าถูกต้องแบบ
อ๋อแค่นี้
แล้วฟรี
นี้ครับผม
เอง
สไตล์อะคะ
ฟรีสไตล์ก็จริงๆก็ขึ้นฟรีสไตล์ได้จริงๆหรือทำแบบนี้เด็กๆก็เข้าใจครับ
อ๋
อ๋
ผมใช่ครับ
อ
อ โอ้โหแล้วสอนคนตาบอดล่ะคะ
ครับเด็กตาบอดนี้พอดีเอ่อมีครั้งหนึ่งครับเด็กตาบอดครับผมที่โรงเรียนสอนคนพิการเฉพาะครับของเด็กตาบอดเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปจูงกันครับผมลงคูเมืองเชียงใหม่
ฮะ
ครับอพอดีมันมีโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนนะโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนสอนคนพิการนะครับก็ไปเรียนรวมกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาเด็กพิการไปเรียนกับเด็กปกติเขาเรียกเรียนรวมนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วมีเด็กตาบอดเลือนลางจูงเด็กตาบอดสนิทเพื่อจะไปโรงเรียนโรงเรียนนี้
โถ
อืม
ครับแต่ เป็นตลกร้ายที่เราคุยกันครับว่าเนี่ยเด็กจูงกันลงคูเมือง
อ๋
อืม
พอดีบ้านผมอยู่เชียงใหม่ครับพื้นที่นี้เป็นของคูเมืองเชียงใหม่แต่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับแต่เราแค่เป็นโนติสว่าเฮ้ยเด็กตาบอดก็ควรจะต้องได้เรียนว่ายน้ำครับ
อ ค่ะ
อืม
ผม
อ่าเพราะเขาก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหรือถ้าไม่อย่างนั้นเขาอาจจะถูกแบบปิดกั้นไปเลยว่าชีวิตเนี้ยเขาต้องไม่ได้อยู่ใกล้น้ำเลย
ใช่ครับถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
เออแล้ว
ถูกไหม
ครับผม
แล้วตาบอดสอนยังไงครับครู?
ตาบอดใช้วิธีการจับลงมือทำครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อจับเลย
จับทำเลยครับตัวอย่างเช่นผมจะบอกว่าทำปลาดาวเด็กตาบอดปลาดาวหน้าตาเป็นยังไงอย่าง
อา อา
ค่ะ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 
เงี้ยครับก็เป็นการจับลงมือทำเลยครับผม
จับแขนจับขาเขาเลยถูกไหมครับ?
ใช่ถูกต้องครับ
อุ้ยแต่เขาก็ต้องกลัวเหมือนกันเนอะว่าแบบมันมันน้ำอ่ะมันหายใจไม่ออกอ่ะครู
ใช่อารมณ์เราหลับตาแล้ววิ่งอะครับมองไม่เห็นนะฮะเราเลย
โอ้โ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเขาเขาจะกังวลแค่ไหนแต่ว่า
ฮ
ค่ะ
สุดท้ายเป็นเรื่องความไว้ใจกันครับ
อืม
อ๋อ
ๆ ๆ ๆ ๆ
จากการเอ่อสอนเด็กพิการเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อตาบอดนะคะหรือหูหนวกแล้วก็ไปสอนเด็กออทิสติกเนี่ยครูไม่หยุดเพียงเท่านี้
ครับ ครับ
ครูขึ้นไปมอบโอกาสให้เด็กบนดอยด้วย
ครับ
เออแบกสระเคลื่อนที่ไปเลยเหรอคะครู
ครับจริงๆเป็นโครงการที่อีกอันที่ผมภูมิใจมากเลยนะครับ
อืม
มีหลายที่ครับเป็นโรงเรียนคนพิการ
ค่ะ
ติดแหล่งน้ำไม่มีสระว่ายน้ำในระยะรัศมีแบบสามสิบกิโลเลยไม่รู้จะเอา
ครับ
แต่ติดแหล่งน้ำ
เด็กไปเรียนที่ไหนใช่แล้วก็มีคนจมน้ำเสียชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะอืม
ค่ะ
อะไรก็ตามที่ได้ที่ได้ดาวหลายๆดวงครบแบบนี้ผมจะทำก็เลยอยากทำสระสระหนึ่งครับชื่อว่าสระว่ายน้ำเดินได้ครับผมครับยกสระว่ายน้ำนี้ไปถอดประกอบครับ
โอ้โฮ นี่เหรอครับ?
ใช่นี่ครับในอันนี้คือสระ
อันนี้ไปไปที่ไหนคะคุณครูคะ
อันนี้ พูดไปก็บางคนถามว่าไปทำไมนะครับคือบนดอยอ่างขางครับผม
อ่างขาง
ครับบ้านขอบดงครับผมครับซึ่งมีคนถามว่าครูพายุมันไม่ไม่มีแหล่งน้ำทะเลอะไรเลยมาบนบนดอยจริงๆมีครับผมตรงนั้นมีอ่างเกษตรเด็กจมน้ำเสียชีวิตสามคนในรอบเจ็ดปี
เออ
โอ้โฮ
ครับผมครับเรายกสระนี้ขึ้นรถหกล้อครับแล้วขึ้นบนดอยอ่างขางแล้วไปประกอบใช้เวลาประกอบแค่สี่ชั่วโมงเองครับเติมน้ำเข้าไปเด็กก็ได้เรียนว่ายน้ำเลยซึ่งตอนแรกไม่มีสตังค์นะครับมีโอกาสได้รู้จักกับนายทุนใจดีท่านหนึ่งครับจริงๆเรียกว่าผู้บริจาคดีกว่าผู้มีอุปการะคุณของผมเนี่ยแหละครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
เป็นดาราชาวสวีเดนกล่าวนามท่านเลยครับท่านชื่อมิสเตอร์เชลเบิร์สควิกครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ดาราชาวสวีเดนครับผม
โอ้มิสเตอร์เชล
โอ้
ใช่ครับผม
อือฮึ
ก็ถ้ามีผลงานที่สวีเดนถ้าบ้านเราก็อาสมบัติเมธานีที่สวีเดน
อ๋
อ๋
นะอ่า
ประมาณนั้น
อเป็นดาราดัง
อ
ใช่ครับผมประมาณนั้นเลยครับแล้วก็ท่านก็มอบเงินบริจาคของท่านนะครับให้กับผมก้อนแรกประมาณ
ค่ะ ๆ
สองแสน กว่าบาทมูฟไปสอนที่ต่างๆผมได้ทำครั้งละสามที่ครับ
อ๋อเพื่อให้ให้ได้สระเดิน
แบบนี้เดินได้
เดินได
มีมีไหม้เด็ก
ครับผม
ๆ ที่มาเรียนกับคุณครูบนดอยแล้วไม่เคยเจอน้ำ ไม่เคยลงน้ำมาก่อน
ส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยรู้จักสระว่ายน้ำครับ
ไม่เคยรู้จัก
โอ้โฮลูก
อยากให้ไปนั่งตรงนั้นครับว่าสายตาของเด็กๆ มันแวววาวขนาดไหนครับผม
ได้เห็นสระว่ายน
เออเขา
ใช่ครับ แล้ว
เออ
้ำ
วันที่ถอดออกนะครับ
เออเออเออ
มันเจ็บปวดหัวใจมากเลยนะครับเหมือนเอาของเล่นเขาคืนนะฮะ
อ๋อ
อยากจะเอาไว้ให้ถาวรมากเลยครับผมใช่ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องไปที่อื่น
อืม
ใช่
เนาะ
เผื่อมีผู้ใจบุญ
ถูกต้องครับ
อืม
อยากช่วย
ใช
ใช่ครับผมใช่ครับผม่ใช่ครับเราอยากจะมุฟสระว่ายน้ำไปไปที่อื่น
เนอะเพราะฉะนั้น
ๆ อีกในอนาคตครับ
อ่ะถ้าเกิดใครแบบว่าอยากที่จะติดตามแล้วก็สนับสนุน
ครับ
คุณครูเนี่ยไปติดตามได้ที่ไหนคะ
ครับจริงๆปิดติดตามได้ผ่าน Facebook อ่าหรือว่าแฟนเพจของผมเลยครับครูพายุสอนว่ายน้ำ
ค่ะ อ่
อ่า
นะครับผมหรือครูพายุสวิมได้เลย
า ครูพายุสวิม
นี่
ครับผมซึ่งอ่าสามารถที่จะจริงๆไม่ได้ไม่ได้สอนเป็น private นะครับถ้าเป็นโครงการการกุศลเราทำเป็นกลุ่มองค์กรครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ตัวอย่างเช่นโรงเรียน เอ บี ซี อยากจะให้มีโครงการสระเดินได้ แล้วก็ขอทุนร่วมกันนะครับอ่าประมาณนี้เลยครับผม
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็หาหาผู้ใจดีที่เป็นหน่วยงานหรือองค์กรครับสนับสนุนซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกันในเพจได้ครับผม
ค่ะ อ๋อแล้วเกิดสำหรับไทยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วบอกว่าอุ๊ยอยากให้ลูกเรียนกับคุณครูใจดีเป็นน้องแบบปกตินะแต่ว่าจะมาเรียนท่าให้ถูกต้องออกกำลังกายก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อครูได้ด้วยถูกไหมคะ
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ ใช่ครับผมเข้าไปที่เพจได้เลยครับผมจริงๆตอนนี้เอ่อเรามีอ่าสอนว่ายน้ำที่เชียงใหม่ครับผมแล้วก็มีคุณครูในทีมอยู่ที่นั่นที่คอยดูแลที่เชียงใหม่
ว้าว
อ่าและสำหรับคุณครูได้มีการติดตามไหมคะว่าน้องๆที่คุณครูสอนไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีใครที่แบบภูมิใจและอยากบอกต่อไหมคะ
ครับผม ครับ อือฮึ จริงๆถ้าเป็นเคสที่น่าที่ที่ผมภูมิใจนะครับก็มีมีหลายเคสเลยครับผมนะครับอ่าอย่างน้องโฟนก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมภูมิใจครับ
ครับ
สำหรับเคสแรกอืม
สำหรับเคสแรกครับแต่ก็ไม่มีอะไรน่าภูมิใจเท่ากับวันหนึ่งครับสมมติว่าเด็กสอนไปหก หกเจ็ดพันคน
ค่ะ
อืม
ขอแค่คนเดียวนะครับเดินกลับมาบอกว่าครูพายุเคยไปช่วยคนตกน้ำมา
โอ
ครูพายุไปเจอน้ำท่วมแล้วรอดชีวิตมาผมว่าแค่ชีวิตเดียวคุ้มแล้วครับผม
้ จริงค่ะ
คือปกติว่ายน้ำนี่มันต้องมีเหรียญรางวัล อันนี้คือมันคือเหรียญรางวัลชีวิตที่
เนาะ
ขอบคุณครับผม
คุณครูมอบให้กับเด็กๆ
เนาะ
ถูกต้อง
ที่เขายังขาดโอกาส
คล้องคอไม่ไหวแล้วเหรียญของครูตอนเนี้ย
ขอบพระคุณมากๆ
ถูกต้องเพราะท่านน่าจะเยอะมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
นะคะขอบคุณคุณครูพายุที่ทุ่มเทขนาดนี้นะคะขอบคุณมากๆ
ครับ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ